If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า แข้งเอเชียฟอร์มแจ่มทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 6 ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำ matchday ที่ 6 นำมาโดย 3 ผู้เล่นจากอาร์เซนอลที่โชว์ฟอร์มเด็ด เอาชนะคู่ปรับร่วมเมืองในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้มาได้ ส่วนคนอื่นจะมีใครบ้างไปดูกันได้เลย ผู้รักษาประตูโซเซซา วูฟกองหลังซูอัลกาเซโลแมนซิตี้กองหลังรูเบนดีอาสแมนซิตี้ กองหลังคอตนี่เฮาแอสตันวิลล่ากองหลังทาเคฮิโร่โทมิยาสึอาร์เซนอลจัดการซนฮึงมินได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งนับตั้งแต่แข้งสมุไรลงสนามพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 นัด เจ้าตัวยังไม่เคยถูกผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเลี้ยงผ่านเลย กองกลางบูคาโยซาก้าอาร์เซนอลโชว์ทักษะและความเร็วฉีกแนวรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เป็นชิ้นๆ แถมยังมีประตูฝากแฟนๆเดอะกันเนอร์ให้ได้รับความสุขในค่ำคืนลอนดอนอิสเรดซาก้าในวัย 20 ปีกับอีก 21 วันทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำประตูได้ และแอสซิสต์ในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้โดยคนก่อนหน้านี้คือเชสฟาเบกาส กองกลาง อับดุลไลดูกูเร่ เอเวอร์ตัน กองกลาง จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ลิเวอร์พูล กองกลาง เอมิล สมิธโร อาร์เซนอล เบิกสกอร์ให้อาร์เซนอลขึ้นนำสเปอร์อย่างรวดเร็ว และยังโชว์สปีดความเร็วควบบอลก่อนจะส่งต่อให้ปีแอร์เอมริกโอบามยองทำประตู คู่หูสมิธโรและซาก้าต่างแอสซิสต์ให้กันและกัน เป็นครั้งที่ 5 บนศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งจากดูโอที่อายุ 21 ปีหรือน้อยกว่านั้น มีแค่คริสเตียโนโรนัลโดกับเวนรูนี่ 8 ครั้งเท่านั้น ที่ทำแอสซิสต์ให้กันและกันได้มากกว่า กองหน้า ราอูคิมิเนส วูฟ กองหน้า มิคาอิล อันโตนิโอ เวสต์แฮม เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ ปืนใหญ่คืนฟอร์มโหดอัดไก่ 3-1 ฟอร์มที่ดีที่สุดตั้งแต่เปิดซีซั่น เกมนี้ตลอด 90 นาทีแม้สเปอร์จะเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย แต่รูปเกมนั้นอาร์เซนอลกลับสามารถคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดตั้งแต่ช่วง 15 นาทีแรก ซึ่งวันนี้บรรดานักเตะปืนใหญ่ต่างพากันท็อปฟอร์มชนิดที่เล่นผิดหูผิดตา ทั้งแรมเดลที่โชว์เซฟจังหวะยากๆได้หลายครั้ง เกมรับที่ประสานงานกันได้ดีจนแนวรุกทีมเยือนเจาะแทบไม่เข้า และแผนเกมรุกที่เฉียบขาดสุดๆ ใช้จังหวะไม่กี่ครั้ง จากการเล่นสวนกลับเปลี่ยนเป็น 3 ประตูได้ตั้งแต่ 45 นาทีแรก จนแฟนบอลหลายๆ คนยอมรับจากใจเลยว่า นี่เป็นเกมทรงดีที่สุดของเดอะกันเนอร์ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเลยก็ว่าได้แฮร์รี่เคนเครื่องยังไม่ร้อน ช่วงนี้ต้องบอกว่าแฟนๆสเปอร์ยังต้องลุ้นกันเหนื่อยอย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับไปนับตั้งแต่ซีซั่นยังไม่เปิด ที่ไม่รู้ว่าซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมอย่างแฮร์รี่เคนจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ แถมพอเจ้าตัวยืนยันว่าจะค้าแข้งกับไก่เดือยทองต่อไป สาวกท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ยังต้องลุ้นต่ออีกว่า เมื่อไรเขาจะกลับมายิงระเบิดเถิดเทิงได้เสียที ปล่อยให้โอป้าซอนแบกเกมรุกอยู่แทบจะคนเดียวณเวลานี้ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะหลายซีซั่นที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกัน คือเคนเป็นกองหน้าที่เครื่องร้อนช้า โดยเฉพาะในช่วงเดือน 2 เดือนแรกหลังจากเปิดซีซั่น เจ้าตัวมักจะปืนฝืดอยู่เสมอ เช่นเดียวกับในปีนี้ แต่เชื่อได้เลยว่า ผลงานที่พิสูจน์มาแล้วนักต่อนักก่อนหน้านี้ เขาจะสามารถกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกครั้งแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไรและจะทันเวลาหรือไม่เท่านั้น เอายังไงกับอาร์เตต้า หลังจากผลงานไม่เอาอาวมาในช่วงต้นซีซั่นทำให้อาร์เซนอลมีข่าวลือในการปลดมิเกลอาร์เตต้าอย่างหนาหู รวมถึงแฟนบอลเองก็เริ่มแสดงความไม่พอใจ กับผลงานของผู้จัดการทีมรายนี้กันบ้างแล้ว แต่ดูเหมือนว่าผลงานในเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะ4 นัดหลังสุด พวกเขาสามารถกลับมาคว้าชัยได้อย่างต่อเนื่อง แถมรูปเกมก็ดูจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ และแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในเกมวันนี้ ว่าหากท็อปฟอร์มอะไรก็ยากที่จะหยุดพวกเขาได้ นั่นจึงวนกลับมาที่คำถามประเด็นนี้ว่า สรุปแล้วปืนใหญ่ยังสามารถไว้ใจอาร์เตต้าได้หรือไม่ หลายคนอาจจะคิดวนไปวนมา แต่ก็ยังลังเล เพราะฉะนั้นเราจึงเสนอคำตอบง่ายๆ ของคำถามนี้นั่นคือ ดูจากผลงานนับจากนี้เท่านั้นเอง แน่นอนว่าถ้ามันดีขึ้นในแบบที่น่าพอใจ เขาก็ควรจะได้ไปต่อ แต่หากยังคงวนลูปและสุดท้ายต้องมานั่งลุ้นกับคำถามเดิมๆ นั่นแหละคงถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นได้ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ยกโอบามยองคืนฟอร์มโหดพาอาร์เซนอลกลับสู่เส้นทางที่คู่ควร แอนดี้ทาวเซนอดีตดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์กล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นของปีแอร์อเมริกโอบามยอง หลังจากที่ช่วยพาอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน เดอะกันเนอร์ได้ประตูจากเอมิลสมิธโร โอบามยอง และบูคาโยซาก้า ตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรก ก่อนที่ทีมเยือนจะมาตีไข่แตกจากโซนเฮงมินในครึ่งหลัง เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน หลังจากที่ออกสตาร์ทใน 3 เกมแรกด้วยการมี0 คะแนน กองหน้าหมายเลข 14 ของทีมเจ้าบ้าน ถือเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ โดยแอนดี้ทาวเซนได้กล่าวยกย่องหลังเกมว่า การเคลื่อนไหวของเขานั้นสุดยอดมากๆ จากด้านซ้ายไปด้านขวา ผมเคยเห็นตอนที่เขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเมื่อ 12 เดือนที่ผ่านมา และเคยเห็นตอนที่เขารู้สึกผิดหวังมาแล้ว แต่วันนี้เขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาเคลื่อนที่ได้อย่างมีชีวิตชีวา และดูเหมือนว่าจะสามารถสร้างปัญหาให้กับท็อตแนมได้ตลอดทั้งเกม กำลังคึก ซาก้าลั่น ซีซั่นนี้อาร์เซนอลมีแชมป์ บูคาโยซาก้า ปีกอนาคตไกลอาร์เซนอลมั่นใจ ไอ้ปืนใหญ่อาจมีแชมป์สักรายการในซีซั่นนี้ ชี้ทุกอย่างภายในทีมกำลังไปได้สวย บูคาโยซาก้า ปีกดาวรุ่งคนเก่งของอาร์เซนอลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความมั่นใจซีซั่นนี้ต้นสังกัดของตน สามารถมีซีซั่นที่ประสบความสำเร็จ และคว้าแชมป์บางรายการได้ หากรักษาฟอร์มอันยอดเยี่ยมจากเกมลีกนัดล่าสุด ที่เปิดรังเอมิเรตสเตเดียม พิชิตท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่ปรับร่วมกรุงลอนดอน 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา เกมดังกล่าว ซาก้าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการแอสซิสต์ให้เอมิลสมิธโรทำประตูขึ้นนำ1-0 ก่อนจบสกอร์เองในประตู 3-0 ซึ่งชัยชนะครั้งนี้ทำให้ไอ้ปืนใหญ่คว้าชัยชนะเกมลีก 3 นัดติด ถ้ารวมทุกรายการ 4 นัดติด พร้อมขยับขึ้นมารั้งอันดับ 10 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก เราสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุหรอก ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปีกล่าว อายุมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ แต่เราก็มีประสบการณ์มากในทีมชุดนี้ ซึ่งมันช่วยได้เยอะเลย เรามีคุณภาพและประสบการณ์มากพอที่จะประสบความสำเร็จ เราจะเน้นแบบเกมต่อเกม แต่ถ้าเราเล่นได้แบบเกมนี้นัดเจอสเปอร์ เรามีดีพอที่จะคว้าถ้วยแชมป์ เรามีความเป็นทีมสปิริต หลายๆอย่างกำลังไปได้สวย ถ้าเราเล่นได้แบบเกมนี้ตลอด เรามีโอกาสสูงที่จะทำผลงานได้ดีในซีซั่นนี้ และคว้าแชมป์บางรายการได้ อย่างไรก็ตาม มันก็แค่เกมเกมหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเราจำเป็นต้องทำให้ได้แบบนี้ทุกๆสัปดาห์ อองรียัน บิ๊กสปอตตี้ไฟยังสนเทคโอเวอร์อาร์เซนอล เธียรี่ อองรี อดีตยอดดาวยิงของอาร์เซนอลบอกเองแดเนียล เอ็กผู้ให้กำเนิด Spotify ยังหวังที่จะซื้ออาร์เซนอลอยู่ เพียงแต่ฝั่งตระกูลโคเอนเก้ยังไม่ได้ให้คำตอบใดๆ และตนก็ตอบไม่ได้ว่าภารกิจนี้จะกินเวลานานแค่ไหน เธียรี่ อองรี ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่าเดเนียล เอ็กผู้ก่อตั้ง Spotify บริการสตรีมเพลง พอดแคสต์ และวิดีโอยอดฮิต ยังคงสนใจที่จะเข้าเทคโอเวอร์ไอ้ปืนใหญ่อยู่ เมื่อช่วงหลายเดือนก่อน เอ็กแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการเป็นเจ้าของอาร์เซนอลหลังจากที่เดิมทีเขาก็เป็นสาวกของทีมอยู่แล้ว ขณะที่แฟนบอลบางส่วนของอาร์เซนอลก็อยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นด้วย เพราะพวกเขาไม่พอใจกับการทำงานของตระกูลโคเอนเก้ที่เป็นเจ้าของทีมในปัจจุบัน โดยที่เอ็กได้อดีตนักเตะของอาร์เซนอลมาร่วมเป็นทีมงานสำหรับแผนการของเขาหลายราย ซึ่งอองรีก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามจนแล้วจนรอด เศรษฐีจากสวีเดน ก็ยังเข้าเทคโอเวอร์ทีมไม่สำเร็จสักที โดยเขากับอองรีมาชมเกมในสนามเอมิเรตสเตเดียมนัดที่อาร์เซนอลชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ประเด็นการเทคโอเวอร์ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางกันอีกครั้ง อองรีเผยว่าการที่จะทำให้การซื้อขายมันจบลง คุณจำเป็นต้องได้รับคำตอบที่ดีจากอีกฝ่ายด้วย ตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้น พวกเราหรือที่จริงก็คือเขานะ พร้อมสำหรับภารกิจนี้ มารอดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เรารู้สึกดีกับชัยชนะเมื่อวานนี้ ตอนนี้มันยังไม่มีการเจรจาใดๆทางนั้น และผมก็คิดว่ามันจะเป็นกระบวนการที่ยาวนาน ผมเคยพูดอย่างนั้นไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ออกรายการครั้งล่าสุด หมายถึงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะกินเวลานานแค่ไหน แต่เราพร้อมที่จะสู้อยู่แล้ว ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย